ไบร์ทวิน เตรียมระเบิดความมัน Side by Side คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ ล่าสุดหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ได้มีกำหนดการขึ้นคอนเสิร์ต Side by Side คอนเสิร์ตที่แคนโบเดีย โดยโชว์วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ เวลา 6 โมงเย็น ซึ่งงานนี้ต้องยอมรับเลยว่าคอนเสิร์ตสำหรับหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ที่ปะทะกับหนุ่มวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกสุดมันจัดเต็มอย่างมาก เพราะเคยออกคอนเสิร์ตทั้งไทยและต่างประเทศมามากมาย จนครั้งนี้มาถึงประเทศแคนโบเดียนั่นเองค่ะ โดยถือว่าเวลาที่หนุ่มไบรท์และหนุ่มวินได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน มักจะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่บ่อยๆ กับแฮชแท็กไบรท์วินคอนเสิร์ตเรียกได้ว่ามีแฟนคลับตั้งตารอดูมากมายเลยทีเดียว โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดเต็มอิ่มกับความสนุกและการ entertain แบบจัดเต็มของหนุ่มวินและหนุ่มไบรท์รวมไปถึงการร้องเพลงที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดกราดได้เลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นก็ขอให้ชาวแคนโบเดียได้ติดตามรอดู และพร้อมที่จะให้กำลังใจหนุ่มวินหนุ่มไบรท์เสมอนั่นเอง อย่าให้เสียชื่อเลยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มวินเมธวินและหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ด้วยค่ะ มั่นใจค่ะว่าจะต้องปังอย่างแน่นอน รอชมกันได้เลยนะคะทุกคน ขอขอบคุณไบร์ทวชิรวิชญ์และวินเมธวิน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ